Through you, I can do anything.
เตรียมตัวให้พร้อม ร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปี ในการประชุมฟื้นฟู สองพันยี่สิบสี่ ในหัวข้อ เดินในพระวิญญาณ อีกครั้งที่พบกับวิทยากรพิเศษ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์มัทธิว คูรูวิลล่า นักเทศนาประกาศ ผู้นำหนึ่งในคริสตจักรที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ค่าลงทะเบียนเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท สมัครหรือออมทรัพย์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ อย่าพลาด
Through you, I can do anything.
ในโลกนี้ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ การศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ แต่นั่นก็เป็นเพียงความรู้สู่ความสำเร็จเฉพาะในโลกใบนี้เท่านั้น ความสำเร็จสูงสุดที่แท้จริงไม่เพียงในโลกนี้ แต่คือการได้รู้จักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร์ จิตวิญญาณของเราจำเป็นต้องเติบโตขึ้นในความรู้จักพระองค์ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ชั้นเรียนพระวจนะเพื่อชีวิตมีคำตอบสำหรับทุกท่าน พระวจนะพระเจ้าเปรียบเสมือนอะไร น้ำนมฝ่ายวิญญาณช่วยให้เติบโตแข็งแรง โคมสองเท้าเป็นแสงสว่างช่วยให้เดินถูกทางในความมืด เข็มทิศนำทางไปสู่เป้าหมาย ดาบสองคมเป็นอาวุธป้องกันตัวจากภยันอันตราย การอยู่ในโลกนี้โดยไม่มีพระคำก็ไม่สามารถปกป้องตนเองได้ และถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องมีพระวจนะของพระเจ้า ขอเชิญพี่น้องทุกท่าน อัปเกรดชีวิตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ด้วยการเข้าเรียนชั้นเรียนพระวจนะเพื่อชีวิต ทุกวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเพื่อรู้จักพระเจ้ามากขึ้น และเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณอย่างมั่นคง หลักสูตรพื้นฐานชีวิตคริสเตียน อายุความเชื่อ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปี อายุความเชื่อ หนึ่ง ปีขึ้นไป หลักสูตรการสร้างผู้นำ พี่เลี้ยงหนึ่งและพี่เลี้ยงสอง หัวหน้าแคร์ และหัวหน้าบอดี้ หัวหน้าทีม หลักสูตรอธิบายพระคัมภีร์ พรักพร้อมที่จะกระทำการดี รับใช้เกิดผล อัปเกรดไปด้วยกัน เรียนพระวจนะเพื่อชีวิต
พระเจ้าไม่ได้ติดอยู่ในกรอบเวลาของโลกนี้เลย เราทุกคนมีเวลาที่จำกัด เวลาของเรามีวันสิ้นสุด มี deadline นะมนุษย์จึงจำเป็นต้องบริหารจัดการเวลาที่เหลืออยู่ให้ถูกต้อง เพราะถ้าเสียเวลาไปแล้วจะเสียเลยนะครับพี่น้องจะเอาเวลากลับคืนมาไม่ได้นะครับ เราต้องตระหนักและตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ พระเจ้าไม่มีเหตุที่จะต้องมานับวันเวลาของมนุษย์ เพราะพระเจ้าทรงมีวันเวลาของพระองค์เอง เป็นหน้าที่เราที่ต้องมีชีวิตที่พร้อมเสมอสำหรับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ ถ้าพระองค์มาเร็วกว่านี้เราคงตกนรก แต่พระองค์ยังไม่มาเราจึงได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ราชอาณาจักรของพระเจ้า และเราต้อง หวงแหนสิทธินี้ไว้เพื่อที่เราจะอยู่ในแผนการของพระเจ้าตลอดไปอาเมนไหมครับ และไม่เพียงตัวเราคนที่อยู่รอบข้าง คนที่เรารักครอบครัวเพื่อนบ้าน คนทั่วโลกนี้ ทั้งรู้จักและไม่รู้จักก็จะได้พบพระคุณความรักของพระเจ้า เช่นเดียวกันอาเมนไหมครับ ถ้าเราชินอยู่ในกับการอยู่ในของแท้ เมื่อมีของปลอมมาปุ๊บเราจะรู้ทันที เพราะฉะนั้นกุญแจที่จะไม่หลงคือเลยครับ อยู่ในของแท้ อยู่ในคริสตจักรของแท้ อยู่ในพระคำของพระเจ้าของแท้ อยู่ในคริสเตียนแท้อาเมน พี่น้องการที่พระเจ้าจะขยายเวลาการเสด็จมาของพระเยซู ก็เพื่อให้เรามีเวลาในการประกาศมากขึ้น หากวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังมีโอกาสที่จะทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้า อาเมนไหมครับอย่าให้ถึงเวลาที่เราต้องอยู่บนเตียงแล้วก็โอ้อยากจะทำอะไรอยากยังไม่ได้ทำ เสียดายเวลา วันนี้เรายังมีแรงทำอยู่ ถ้าเสียงแห่งพระวิญญาณบอกกับท่านในหัวใจ อย่ารีรอ ทำเลยพี่น้อง แล้วท่านจะไม่เสียเสียใจและเสียดายภายหลังอาเมนไหมครับ